ห้องคหกรรม หรือห้องทำอาหารค่ะ เอียวคุง วันนี้ฝากด้วยนะ ฝากตัวด้วย คุณมิยามะ คุณซากิโมโระ ฝากดูด้วย เอียวทำอาหารอร่อยสินะ น่าจะทำอาหารอร่อยได้ละ นายก็ต้องทำด้วยนะ เคียวยะ กลุ่มพวกมินิว่าทำอะไรงั้นเหรอ สเต็กเนื้อล่ะ จริงๆแล้วกลุ่มของฉันทำข้าวราดเนื้อสับน่ะ ข้าวราดเนื้อสับน่ะเป็นตัวเลือกที่หาได้ยากนะ ก่อนหน้านี้ที่กินกับคานาที่ร้านอร่อยดีน่ะ เพราะงั้นเลยบอกให้อิวคงลองทำดูน่ะ เมื่อกี้ขอร้องด้วยกันล่ะ นะ เฮ้ย คุณซิมกิอย่างนี้คิดอยากอยู่เก็บเด็กของคุณเอวสินะ ไม่เป็นไรหรอก ทำไมเหรอคะ มีเรื่องนั้นเหรอนะ อยากเอาอาหารทำเองของตัวเองให้คุณเอวกิน เป็นเจ้าสาวที่ดีได้นะ อยากให้พูดแบบนั้นแน่เลย งี้เองเหรอคะ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นฉันก็อยากโดนพูดเหมือนกันนะ คุณซิมกิทำอาหารเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวคงต้องพูดแน่ๆเลยค่ะ ฮึจะว่าไปฮิเมจิกับคุณมาโยเนี่ยทำอาหารเป็นไหม เออคือธรรมดาค่ะ ตอนนั้นไม่หันมามองตา คานะก็ไม่มอง เข้าใจง่ายจังนะ เริ่มทำอาหาร เออ เฮ้ย เอ้ย แต่ตอกไข่ยังไม่ได้เลยนะเนี่ย ใส่พลังลงมาเยอะเกินไปแล้วค่ะ ซึมิกิจังช่วยสอนวิธีตอกไข่แบบสวยๆให้ทีนะ เออ ช่วยไม่ได้นะ แบบนี้ ยังไงเนี่ย แสบตาจัง เป็นไรหรือเปล่า อือไม่เป็นไร จะว่าไปที่หัวหอมทำให้น้ำตาไหลเนี่ย เพราะมันเข้าทางจมูกมากกว่าตาสินะ เพราะงั้นเขาถึงบอกให้ปิดจมูกไงล่ะ งั้นเองเหรอ ไหนไหนไหนฮะ มาเลยจัง อะไรเหรอ เออ ตา ปิดตาละ ต้องปิดตาอยู่แล้ว ระวังมากๆนะ กลิ่นหอมดีจังเลยนะ น่าอร่อยจัง จะว่าไปกลุ่มของเราเนี่ย โอตานาชิเป็นตัวหลักในการทำนะ หากผู้ชายทำเนี่ยผู้หญิงคิดว่าไง ดีใจสิ นั่นสินะ เคียวยะถ้าเด็กผู้หญิงทำอาหารให้ดีใจไม่ใช่เหรอ ถามอะไรแปลกๆ ประโยคสุดท้ายไม่ต้องก็ได้มั้ง เพราะงั้นในทางกลับกันต้องดีใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เป็นผู้ชายที่ไม่เข้าใจเรื่องหัวใจด้วยสิ สาวน้อยสินะ งั้นถ้าฉันจู่ๆก็ทำข้าวกล่องทำเอง แล้วให้เธอเนี่ยจะดีไหมขยะแขยง อย่าพูดว่าขยะแขยงสิเฟ้ยงั้นคำพูดที่ผ่านมาคืออะไรกันล่ะ ล้อเล่นนะล้อเล่นใหญ่นี่ คุณมิยามะ จะทำให้ไฟแรงใช้ไฟได้ไหม ที่ติดไฟได้สินะ เออคือ แดงหรือขาวดี สีแดงน่ะ เออเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้อาหาร และลบกลิ่นคาวเนื้อละมั้ง เผาผลาญกลิ่นเหม็นให้หมดสินะ เคียวยะรู้สึกเหม็นนิดหน่อยนะ เออ คุณสกิคำพูดนั้น อยากให้เป็นแบบไหนต่อไปกัน คือจุดไฟเคียวยะซะ เอ๊ะ เผาสินะ เคียวยะเล่าร้อน เออ ไม่ได้เล่าร้อนสักหน่อย ฉันน่ะต้องเล่าร้อนแบบมีเสน่ห์ไม่ใช่เผานะ รู้สึกทางโน้นจะรู้สึกสนุกนะ นั่นสินะคะ คุณสเมกิก็มองทางโน้น เออหันแบบนั้นไม่มองแบบนั้นไม่อันตรายนะคะ เออมองอีโอคุง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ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 เธอสองคนทำอะไรอยู่หรอ ป้องกันการแตกตอนทอดน่ะ แฮมเบอร์เกอร์ทำแบบนี้เหมือนกับตอนคว้าบอลเลยค่ะ ฮะ นั่นหรือว่า ก็เกิดถ้าพิซเซอร์ขว้างลูกหมุนเป็นไฟ เพื่อให้อากาศออกไปขว้างแฮมเบอร์เกอร์ล่ะ พูดอะไรน่ะ จะขว้างของกินไม่ได้นะคะ ปุ๊บ ตอนที่แคชเชอร์รับมือได้นั้น ก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า แบบนั้นนะคะถุงมือปุ๊บก็แตกเรียบร้อยแล้วล่ะ เอ๊ะ ใกล้เสร็จแล้ว อืมกลิ่นหอมจังเลยนะคะเนี่ย พรุ่งนี้ว่าใกล้จะเสร็จแล้วหรือยังหรอ อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยล่ะ เออ กลิ่นหอมมากเลย เจออะเฮ้ย น่าอายจังเสียงท้อน่ารัก น่าน่าเป็นเสียงน่ารักสมเป็นเด็กผู้หญิง ไม่ใช่เรื่องน่าอายสักหน่อย งั้นถ้าเสียงไม่น่ารักจะเป็นแบบไหนอ่ะ ประมาณนี้แหละปูงทำไมจินตนาการเป็นฉันล่ะ นั่นมันเสียงระเบิดละ พูดอะไรกัน แต่ แต่ว่ากลิ่นหอมของน้ำซุปนี่ น่าอร่อยจริงๆด้วย จากเอ่ออะไรกันนะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย เอ้ยเป็นเสียงที่หิวโหยไม่เกรงใจเลย เทียบกับฮิเมจิที่เสียงน่ารัก ไม่รู้สึกผิดในความเป็นเด็กผู้หญิงบ้างเลยเหรอ ถ้ารู้สึกขนาดนั้นก็รีบลืมไปเถอะ อาหารของทางนั้นเสร็จแล้วเหรอคะ เออถ้าเสร็จขั้นตอนในนอนนี้ก็สมสมบูรณ์แล้วล่ะนะ เป็นไข่เจียวที่อ่อนนุ่มล่ะ ไข่เจียวที่กึ่งสุกแบบเนี้ย เอาราดบนข้าว และเปิดแบบนี้ แล้วราดด้วยซอสเนื้อสับแล้วก็ ข้าวไข่เจียวเนื้อสัตว์เสร็จเรียบร้อย โอ้ ช่วยมาเป็นเจ้าสาวที่ค่ะ เออ ครับ เสร็จแล้ว พวกมาโยจังก็ทำเสร็จแล้วเหรอ แล้วก็ตอกไข่มากเกินไปหน่อย ฉันเลยทำอาหารจากไข่ละ อาหารของมาโยคนเดียวเหรอ นี่ <laughs> แต่นแตนเออ เออ น่ะนี่มัน นี่มัน ไอ้นั่นสินะ ใช่ไอ้นั่นสินะ อยากทำให้กึ่งดิบค่ะ สุกเกินไปสินะ ไม่ใช่ดิบเกินไปต่างหาก ถึงเวลาลองกิน ทานแล้วนะครับ ทานแล้วนะคะ อ้าวนุ่ม เฮ้ย อร่อยค่ะ อร่อยจังเลยค่ะ คุณซิมิกิเป็นไงบ้างคะ อืม อร่อย ถ้างั้นพกความมั่นใจไว้ คุณโย ลองทานอาหารของพวกเราดูสิ จะ จะดีเหรอ ฉันได้อยู่แล้ว น่าสนุกเป็นสองเท่า เชิญเลย อ้าว ขอบคุณ นะ เฮ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้น อืม อร่อย คุณซิมิกิทำมาจากสูตรลับพิเศษเลยนะคะ เฮ้ สมแล้วนะซิมิกิ ฮะอ๋อเออีอีอีโอคือคือว่านะ ฮะ อีอี เจ้า เจ้าสาว เจ้าสาว สาว ฮึอะไรเหรอ เจ้าสาว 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 แซมบ้า เออ เอ้ย เออ เออ เมื่อกี้น่ะ คิดว่าคุณมาโยยผิดละ นั่นสิ อีเออ เผลอพูดตามที่คิดไปได้ ทำอะไรกันเนี่ย ฮะ เอาเอวคุงเออ ในเวลาแบบนี้คงจะมีคำพูดให้เด็กผู้หญิงที่ทำอาหารเก่งอยู่สินะ เอ๊ะ นะ อืม ซึมิกิเมียว คนที่ได้กินอาหารจากเจ้าสาวที่แสนพิเศษเช่นนี้ คงมีความสุขนะ เออ ถึงจะปล่อยทิ้งไว้ก็เถอะนะ ถึงจะรู้ว่าคำพูดนั้นจะปกป้องกันไม่ได้สินะ แถมขอบเขตการโจมตีก็เยอะด้วย น่ากลัวจริงๆนะ เออ ข้าวไข่เจียวเนื้อสับทานแล้วนะคะ งั้นลองทานของทางนี้ดูไหม ค่ะ ให้ได้เลย ไม่ทานไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ บอกไว้ก่อนเลยนะ อร่อยจะลิ้นละลายเลยละ เตรียมใจไว้หรือยัง เตรียมใจเรื่องอะไรล่ะ อย่างสดเขียวยะ เตรียมใจโดนเผา ไม่ใช่แล้ว มาโยยจัง อะไรละอ้าวเนาะหืมอร่อย เฮ้ อืม ฮิเมะอ๋อ ฮะ ทานแล้วนะคะ ยามอืมโอ้อร่อยจังเลยค่ะ ยาคุงอร่อยเหาะเลยนะคะไข่เจียวเนื้อสับเนี่ย ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะ อืม เฮ้ซึมิกิหึ อ่าฮะ ฮะ อ่ะอ่า อ้าม เอออ้าม อืมอ้าว หยอกคุกอ้ำอ้ำด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ